สวัสดีครับพี่น้อง ผมแบทบ้านทุ่มนะครับ มื้อนี้พี่น้อง ผมสิพาพี่น้องนะครับ มากินอาหารเลิศรสนะครับ ของคนอีสานนะพี่น้อง ช่วงนี้นะครับ ฝนตกมาแล้วพี่น้อง เห็ดออกหลายนะครับ แบทสิเฮ็ดเมนูนะครับ แกงเห็ดสูตรบ้านๆนะพี่น้อง สูตรแบทบ้านทุ่มนี่แหละครับ เฮ็ดง่ายแฮงพี่น้อง 2-3 นาทีก็ได้กินแล้วนะครับผม นี่พี่น้องเบิ่งนะครับ พุ้นน่ะ เห็ดสัมมะปีเนาะพี่น้อง ขั้นตอนแรกนะครับ ตำหอมแดงนะครับ พริกแห้ง ตะไคร้เนาะพี่น้อง นี่แหละครับ ลงไปเลยครับ รอหม้อเดือดจักหน่อยนะครับ ถิ่มลูกโดดลงไปพี่น้องพุ้นน่ะ ใส่ลูกโดดนะครับ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายนะพี่น้อง ปรุงรสนะครับ ด้วยผงชูรสนะครับ ปลาร้าแล้วก็เกลือพี่น้อง สามอย่างส่ำนี้นะครับ ก็แซ่บแล้วพี่น้อง นี่นะครับ เฮาก็ปล่อยให้เดือดจักหน่อยนะครับ ถิ่มเห็ดสัมมะปีลงไปพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ เทิงเห็ดถ่าน เห็ดนาแลนะครับ เห็ดระโงก เห็ดอันแดงก็มีพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ เบิ่งนะครับ โอ้ เห็ดสัมมะปีนะพี่น้อง นี่เป็นถ้วยแรกของฤดูกาลเห็ดเลยนะครับ เพิ่งได้กินเป็นครั้งแรกเลยพี่น้อง นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คนจักหน่อยพี่น้อง คนจักหน่อยนะครับ นี่เบิ่งดูพุ้นน่ะ เห็ดนี่ก็เก็บมาจากโคกบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนะครับ บ่ได้ซื้อนะครับผม เนี่ยปิดฝาไว้เลยพี่น้อง บัดนี้ ถิ่มไว้นะครับ ประมาณ 5 นาทีพี่น้อง นี่เปิดออกมาแล้วพุ้นน่ะ โอ้ย เดือดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ้นน่ะ ฟดบึบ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 อยู่เด้อพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง นี่ หลังจากนั้นถิ่มนะครับ ยอดผักติ้วนะพี่น้อง เฮ็ดให้รสเปรี้ยวนะพี่น้องเนาะ ง่ายแฮงนะครับ แกงเห็ดบ้านเฮาพี่น้อง ใส่บ่กี่อย่างนะครับ แต่ก็สามารถแซ่บได้เนาะพี่น้อง นี่นะครับ ถิ่มผักอีตู่นะครับ ผักคุณตู่นี่แหละ ต้นหอมนะครับ ลงไปเป็นอันเสร็จพิธีเนาะพี่น้อง บัดนี้แบทก็สิเอาไปกินแล้ว มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดรับชมคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ มากินแกงเห็ดสัมมะปีนำแบทเด้อพี่น้อง นะครับ ผู้ใดมักคลิปจั่งซี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ แกงเห็ดสูตรบ้านๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง